อ่ะใครมีอะไรจะถามผมบ้างถามมาอ่ะคุณถามแล้วคนนี้อ่ะคุณจะถามอะไรครับ เดี๋ยวผมเอาไมค์ให้คุณ เอาไมค์ให้เขาอ่ะคุณถาม โอเค เขาถามได้ work มาก ตัวหุ่นยนต์ที่เราสร้างมาเนี่ยเราใช้ระบบ RPA เนี่ยมันใช้กับโปรแกรมบัญชีอะไรได้บ้างเอาอันนี้ผมไม่ตอบแล้วคุณพัฒน์คุณตอบ ใช้กับโปรแกรมอะไรได้บ้าง
ก็ ใช้ได้กับเกือบทุกโปรแกรมนะครับที่เปิดในคอมของเรา ใช้ได้กับทุกโปรแกรมเลยครับ
มันสั้นไปอ่ะเอาอีกเพิ่มเติมหน่อยทุกโปรแกรมนี่แบบ install หรือว่าบนระบบ cloud อะไรได้หมดเลยไหม
ได้หมดเลยครับ ที่ติดตั้งกับเครื่องของเราหรือว่าติดตั้งบนคลาวด์ได้หมดได้ทุกโปรแกรมครับ หรือจะเป็นโปรแกรมบัญชีที่ อยู่ใน Google Chrome อะไรเงี้ยที่เราสามารถ เข้าไปบันทึกโปรแกรมบัญชีใน Google Chrome RPA ก็สามารถเข้าไปทำงานตรงนี้ได้
สรุปก็คือตัวหุ่นยนต์ที่เราสร้างมาค่ะ นอกจากการไปคีย์กับระบบหรือโปรแกรมรุ่นเก่าเนาะเราใช้คำว่าโปรแกรมยุคเก่าแล้วกัน ที่จะต้องซื้อ license มา แล้วใส่แผ่น แล้วก็เสียบแผ่นซีดีเนี่ยใส่ไปในคอม แล้วก็ install ติดตั้งลงไปในเครื่องคอมเครื่องหนึ่ง ก็ใช้กับโปรแกรมลักษณะนี้ได้ กับหรือโปรแกรมบัญชีที่อยู่บนคลาวด์ระบบอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ประเทศอะไรจังหวัดไหนก็คีย์ข้อมูลบนนั้นก็ได้ หรือจะเป็นลักษณะของการไปคีย์บนเว็บไซต์เว็บหนึ่ง ที่มันเขาไปสร้างไว้ว่าไอ้เว็บไซต์เว็บนี้มันคือโปรแกรม
คือสรุปได้หมดได้หมด
ก็ได้ ถูกค่ะ
และสิ่งที่เขาถามเนี่ยผมชอบว่ะเพราะผมได้เงินจากค่าคอร์สมาเอาไปเลย 1,000 สำหรับใบแรก ถูกใจผมก็ต้องมอบให้เขานะ เหมือนแบบเขาสนใจอ่ะเขาสนใจในสิ่งที่ผม โม้ตั้งแต่แรกนะโอ้เหมือนโปรโมทช่วยโปรโมทสินค้าผมด้วยโอเค เอาไม่เป็นไรฮะ